สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ พิธาให้สัมภาษณ์ ซี เอ็น เอ็น ฝากถึงผู้สนับสนุน เราจะชนะอย่างแน่นอน แม้จะไม่ใช่ในทันที พิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกลได้ให้สัมภาษณ์กับคริสเตียน อามันปู นักข่าวอาวุโสของสถานีโทรทัศน์ ซี เอ็น เอ็น เมื่อคืนนี้โดย ซี เอ็น เอ็น นั้นได้รายงานสถานการณ์ทางการเมืองในประเทศไทยที่กำลังคุกรุ่นในขณะนี้ หลังจากที่พรรคก้าวไกลสามารถกวาดที่นั่งสสไปได้มากที่สุดในการเลือกตั้งที่จัดขึ้นเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา แต่กลับไม่สามารถเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้ อมันปูกล่าวถึงสถานการณ์อันร้อนแรงในไทยว่าขณะนี้บรรดาผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกลได้ลงถนนประท้วงต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ขณะที่อนาคตยังยากที่จะคาดเดา พร้อมถามพิธาเกี่ยวกับแนวคิดของคนรุ่นใหม่ รวมถึงความต้องการของพวกเขาที่อยากเห็นการปฏิรูปใหม่ๆ โดยกล่าวว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับบรรดาผู้สนับสนุนของคุณ บรรดาผู้ที่กำลังประท้วงอยู่ตามท้องถนน รวมถึงแนวคิดด้านของประชาธิปไตยในประเทศไทย ในเมื่อคนที่ชนะการเลือกตั้งกลับถูกขัดขวางไม่ให้นั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรี พิธาตอบว่าผมคิดว่าสิ่งที่ผู้ประท้วงกำลังเรียกร้อง ในตอนนี้ก็คือในระบอบประชาธิปไตยทั่วไปนั้นที่ดำเนินไปตามกลไกตามปกติ ผู้ใดก็ตามที่ชนะการเลือกตั้งควรจะได้เป็นนายกรัฐมนตรี โดยมีทั้งอำนาจและความชอบธรรมในการเป็นผู้นำประเทศ อย่างไรก็ตามสำหรับสถานการณ์ปัจจุบันในไทย ผมขออธิบายบริบทให้ผู้ชมได้เข้าใจก่อนว่า มันเป็นการปะทะกันทางการเมืองระหว่างผู้ที่ได้รับการเลือกตั้งมา และผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งมา พิธาอธิบายเสริมอีกว่า สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นกลุ่มที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน ซึ่งตรงนี้พรรคของเขาก็ชนะในการเลือกตั้งในครั้งนี้ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนสมาชิกวุฒิสภานั้นมาจากการแต่งตั้งของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.หลังจากที่มีการทำรัฐประหาร ดังนั้น ในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีควรจะเป็นที่ต้องได้รับความเห็นชอบจากทั้งเจ้าหน้าที่ที่ได้รับการเลือกตั้งมาและเจ้าหน้าที่ที่ได้รับการแต่งตั้งมา นี่คือสภาพภูมิทัศน์ของการเมืองไทยแบบย่อๆ ต่อมาอมันปูได้สอบถามเกี่ยวกับ ปมการถือหุ้นสื่อว่าที่ไปที่มามีอย่างไร ซึ่งพิธาก็ได้ชี้แจงว่าความจริงแล้วเขาไม่ได้ถือหุ้นดังกล่าว แต่เป็นหุ้นของบิดาที่เสียชีวิตไปแล้ว และหุ้นที่ว่านี้ก็เป็นบริษัทสื่อที่ปิดกิจการไปแล้วเมื่อ สิบเจ็ด ปีก่อน หรือสถานีโทรทัศน์ ไอ ที วี ที่คนไทยรู้จักกันดี ในฐานะผู้จัดการมรดก ผมไม่มีทางได้รับผลประโยชน์ทางการเมืองใดๆ จากการถือหุ้นเหล่านี้ แต่บังเอิญคดีของผมถูกตัดสินก่อนการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในรัฐสภาเพียงสองชั่วโมงนั่นเป็นความบังเอิญและทำให้เกิดข้อกังขาจากทั้งสื่อไทยและสื่อต่างประเทศที่ติดตามการเมืองไทยอย่างใกล้ชิด อามันปูถามต่อไปอีกว่าจากสถานการณ์ที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นมีการตั้งข้อสังเกตว่าพิธาอาจจะไม่ได้ชวดแค่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแต่ข้อกล่าวหาดังกล่าวอาจทำให้พิธาไม่มีโอกาสแม้แต่จะดำรงตำแหน่งในรัฐสภาอีกต่อไปพิธาสามารถเอาชนะกรณีนี้ได้หรือไม่พิธาฟื้นฟูเส้นทางอาชีพทางการเมืองอีกครั้งหนึ่ง พิธากล่าวว่าเขามองว่าการเสนอชื่อเขาเป็นนายกรัฐมนตรียังคงมีความเป็นไปได้ส่วนคำถามที่เขาสามารถทำอะไรเพื่อต่อสู้ได้บ้างนั้นเขาคิดว่าอย่างน้อยที่สุดเขาควรจะมีสิทธิ์ในการอุทธรณ์สิทธิในการโต้แย้งและสิทธิที่จะบอกเล่าเรื่องราวต่างๆจากแง่มุมของตัวเองแต่ปัจจุบันเขายังไม่ได้รับโอกาสเหล่านั้นความคืบหน้าล่าสุดบทวิเคราะห์การเมืองลุ้นระทึกต้นสิงหาคม ทุกสายตาทางการเมืองพากันจับจ้องสถานการณ์ในวันที่สามสิงหาคมว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยคำร้องปมการเสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีที่รัฐสภามีมติว่ายื่นซ้ำไม่ได้นั้นเป็นการขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่ ถ้ามีมติรับพิจารณาจะส่งผลต่อการโหวตนายกรัฐมนตรีใหม่อย่างไร จะมีคำสั่งให้ชะลอการโหวตนายกเอาไว้ก่อนด้วยหรือไม่ ถ้าไม่รับพิจารณาตีตกไปเลยย่อมส่งผลต่อการกำหนดวันประชุมโหวตนายกรัฐมนตรี คนที่สามสิบโดยประธานวันนอร์จะนัดประชุมรัฐสภาในวันที่สี่สิงหาคม รอรับผลมติศาลรัฐธรรมนูญดังกล่าวซึ่งอาจจะมีวาระโหวตนายกรัฐมนตรีได้ทันทีดังนั้น วันที่สี่สิงหาคมจะเป็นอีกวันหนึ่งที่ทั้งสังคมต้องจับตามองอย่างจดจ่อ ชื่อนายกรัฐมนตรีที่เตรียมเสนอให้ที่ประชุมสองสภาพิจารณามาถึงคิวนายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย หลังจากพรรคก้าวไกลส่งมอบภารกิจให้อาจจะได้ลุ้นกันในวันที่สี่สิงหาคมว่าเราจะได้นายกรัฐมนตรีหมายเลขสามสิบหรือไม่ ชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยจะต้องควบคู่ไปกับการเจรจาจับขั้วทางการเมืองเพื่อเตรียมตั้งรัฐบาลเพราะสวตั้งเงื่อนไขว่าต้องไม่มีพรรคก้าวไกล ร่วมในรัฐบาลจึงจะโหวตให้เพราะสสพรรครัฐบาลเดิมที่จะดึงมาเติมเสียงสนับสนุนชื่อนายกตั้งเงื่อนไขเดียวกัน การเจรจากับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับการโหวตชื่อนายกคงจะต้องเข้มข้นให้ได้บทสรุปเร็วที่สุดจะเอาพรรคไหนมาเพิ่มหรือจะต้องเอาพรรคไหนออกเพื่อให้ได้เสียงโหวตเกินสามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียงหรือกึ่งหนึ่งของสองสภา ปัญหาใหญ่ของเพื่อไทยก็คือเงื่อนไขจากสวและจากพรรคอื่นๆที่จะเอาเสียงสสเข้ามาเพิ่มจะทำอย่างไรพร้อมๆกับ ต้องไม่ให้เกิดแรงต่อต้านจากประชาชนเจ้าของเสียงในคูหาวันเลือกตั้งสิ่งสำคัญที่สุดเพื่อไทยต้องตัดสินใจร่วมกับพรรคก้าวไกลให้ดี ด้วยบรรยากาศมิตรภาพเห็นพ้องต้องกันอย่างดีบรรยากาศช่วงสัปดาห์ก่อนที่พรรคเพื่อไทยทำพลาดเปิดพูดคุยกับห้าพรรครัฐบาลเดิมอย่างโครมครามเหมือนไม่ใยดีพรรคก้าวไกลทำให้เกิดความไม่พอใจจากประชาชนอย่างร้อนแรงน่าจะเป็นบทเรียนเล่มใหญ่ให้กับเพื่อไทย ดังนั้นในการเจรจาเพื่อให้มีการโหวตชื่อของนายเศรษฐาผ่านได้ลุล่วง จะต้องพูดคุยกับพรรคก้าวไกลให้ดีด้วยจะไปด้วยกันหรือไม่ต้องตัดสินใจร่วมกันถ้าเพื่อไทยรับฟังเงื่อนไขจากสวและจากพรรครัฐบาลเก่าก็ต้องรับฟังเงื่อนไขจากพรรคก้าวไกลด้วยเช่นกัน อย่างเช่นห้าพรรคขั้วรัฐบาลเดิม ชุดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่เคยเชิญมาพูดคุยจนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อันอื้ออึงนั้นคงไม่นำมาร่วมรัฐบาลทั้งห้าพรรคกระมัง การจัดตั้งรัฐบาลใหม่เพื่อให้ชื่อนายเศรษฐาได้รับความเห็นชอบจากสองสภาจึงต้องเจรจากันอย่างละเอียดรอบคอบและสามารถสร้างสมดุลให้กับทุกฝ่ายพอใจ ถ้าทำได้จริงคือทำให้พรรคก้าวไกลรู้สึกสบายใจด้วยทำให้ฝ่ายสวและพรรคอื่นๆพอใจด้วยแบบนี้จะทำให้การโหวตชื่อนายเศรษฐาราบรื่นอย่างแน่นอน กว่าจะถึงวันนั้น วันโหวตนายกรัฐมนตรีคนใหม่ต้องลุ้นระทึกกันต่อไปต้องลุ้นวันที่สามสิงหาคมและอาจจะลุ้นวันที่สี่สิงหาคมถ้าสามารถเปิดโหวตนายกได้จริงและสิบสิงหาคมก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ต้องลุ้นด้วยความคืบหน้าล่าสุดกกต.ไม่ตัดสิทธิ์ก้าวไกลส่งผู้สมัครชิงเก้าอี้สสเขตสามจังหวัดระยอง สาธิตปิตุเตชะเผยขณะนี้ยังคุยกันอยู่ลงชิงเก้าอี้สสเขตสามจังหวัดระยองหรือไม่หลังนครชัยขุนนรงค์ ลาออกปมขาดคุณสมบัติ ด้านกกต.จังหวัดระยองเผยไม่ตัดสิทธิ์ก้าวไกลส่งผู้สมัครลงชิงพื้นที่เดิม นายสาธิตปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยสาธารณสุข และรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงกรณีที่นายนครชัยขุนณรงค์ สสจังหวัดระยองเขตสาม พรรคก้าวไกลลาออก โดยตอบคำถามที่ว่าจะลงสมัครเลือกตั้งซ่อมด้วยตนเองหรือไม่ว่าขณะนี้ยังคุยกันอยู่ ก่อนหน้านี้นายนครชัยได้ประกาศลาออกเพื่อแสดงความรับผิดชอบ เนื่องจากมีการร้องเรียนไปยังกกต.ระยองว่า นายนครชัยมีลักษณะต้องห้ามในการลงสมัครรับเลือกตั้งเพราะเคยต้องคำพิพากษาจำคุกในคดีลักทรัพย์เมื่อ ยี่สิบสี่ ปีก่อน แต่ยังลงสมัครรับเลือกตั้งทั้งที่ขาดคุณสมบัติและคำร้องถูกส่งไปที่กกต.กลาง ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนรวบรวมหลักฐาน เพื่อส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยต่อไป ด้านนายใจเพชร สาครพาณิชย์ ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดระยองกล่าวว่า หากนายนครชัย สสเขตสาม ระยองได้ลาออกอย่างเป็นทางการแล้ว ในสัปดาห์หน้าตามที่ประกาศไว้ ทางกกต.ระยองพร้อมจัดการเลือกตั้งตามขั้นตอนทันที โดยเริ่มการเปิดรับสมัครเลือกตั้ง ซึ่งพรรคก้าวไกลยังสามารถส่งผู้สมัครคนใหม่ลงชิงชัยได้อีก